นะครับว่าผมจะหมดกี่เพชรนะครับผมจะเอาชุดไดโนเสาร์นะครับอันนี้
5,000 ล้านเพรช
ฮะ 5,000 ล้านอะไรครับน้องเยอะเกิน โอเคครับคุณดูวันนี้ผมก็จะมาสุ่มกิจกรรมเหมือนไม่ได้ที่หนึ่งครับน้อง
1ถึง 1กับผมไหม
หมดกี่เพชรกิจกรรมพี่ไดโนกับน้องเป็ดน้อย คนดูว่าผมจะหมดกี่เพชรทายมา คนดูว่าผมจะหมดกี่เพชรใครที่ดูอยู่ตอนนี้คอมเมนต์เลยนะครับว่าผมจะหมดกี่เพชรนะครับผมจะเอาชุดไดโนเสาร์นะครับอันนี้ผมจะเอาอันนี้นะชุดเดียวครั้งแรกนะครับครั้งละ75เพชรนะครับคนดูครั้งที่หนึ่ง
5,000 ล้านเพรช
ฮะ 5,000 ล้านอะไรครับน้องเยอะเกิน เยอะเกินละเยอะเกินละมาครับ หนึ่ง โอ้โหโคตรโคตรน้อยสอง สาม สี่ อุ้ยได้รองเท้า
Nope.
สุ่มไปห้า ครั้งพอ ห้าครั้งพอได้หรือเปล่าโอ้ยสุ่มไปเยอะเกิน5 ครั้ง
360
5 ครั้งคุณดูจริงๆมันแค่30เองนะ
8,000 ล้านเพชร
แรกเลย 8,000 ล้านเพชรอะไรครับน้อง 5,000 บาทอะไรครับไม่น้องไม่ถึงครับน้อง นี่ โคตรเท่โคตรเฟี้ยวมาดิ
5
นี่โคตรตึงอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ชุดนี้เล่นไฮไลท์เลยแค่นั้นแหละ
เอาเพรสมา